ทุกคนงานเข้าหมิวแล้วค่ะ ทางบริษัทนะคะได้ส่งข้อความมานะคะ บอกว่าเดือนหน้าเนี่ยราคาค่าวัตถุดิบจะเพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้มีการแจ้งมานะคะว่าได้ขออนุญาตปรับเพิ่มของต้นทุนนะคะ ในการนำเข้าสินค้ามาหมิวก็โอเคนะคะ แล้วพอเขาแจ้งมาว่าเดือนหน้าเนี่ยก็จะต้องปรับเพิ่มขึ้นอีกแล้วหมิวก็เลยกังวลนะคะ ว่าหมิวเนี่ยจะหยุดผลิตบางเมนูดี หรือว่าจะเพิ่มราคาค่าสินค้านั่นเองค่ะ ยังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวหมิวก็จะขอคิดคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามีการปรับเพิ่มขึ้นราคาเนี่ยยังไงหมิวจะมาแจ้งให้กับทุกคนอีกครั้งแน่นอนค่ะ แต่ตอนนี้หมิวก็ยังขายราคาเดิมอยู่นะคะ ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษเล็กๆน้อยๆจากหมิวนะคะ ที่ตั้งใจมอบให้กับทุกคนนั่นเอง ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาจองกันได้นะคะ ในรอบนั่นเองค่ะซึ่งวัตถุดิบที่ราคาอาจจะต้องเพิ่มขึ้นในปีหน้านะคะ ก็อาจจะต้องเป็นแนวสโคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสโคนอัลมอนด์สโคนมะพร้าวนะคะ หรือว่าคุกกี้โอ๊ตไฟเบอร์นั่นเองค่ะ เพราะว่าต้นทุนที่หมิวได้นำเข้ามาเนี่ยเป็นสินค้านำเข้านั่นเองนะคะ เพราะว่าทางพี่แอดมินของบริษัทนะคะ ก็ได้โทรมาขอโทษหมิวนะคะหมิวก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะหมิวเข้าใจนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยระบบเศรษฐกิจเนาะก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับนะคะ แล้วก็หมิวเนี่ยก็จะลองคำนวณใหม่นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถจับต้องสินค้าของหมิวได้อย่างแน่นอนค่ะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะหมิวนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี แม้ว่าต้นทุนจะสูงราคาขนมค่อนข้างสูงเล็กน้อยนะคะ ทุกคนก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในสูตรขนมของหมิวหมิวจะตั้งใจพัฒนาสูตรดีๆ แล้วก็นำเข้าวัตถุดิบดีๆ มาผลิตขนมดีๆ ให้กับทุกคนอีกเยอะๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้หมิวก็ต้องไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมิวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย